เด็ดใบมันนะทุกคนถ้าน้องๆหรือว่าสาวๆคนไหนที่ไม่รู้จักวิธีเก็บผักได้นานประมาณ สามสี่ วันอะไรเงี้ย อันนี้โมก็ไป search ดูว่าเขาเขาเก็บยังไงเนาะ เพราะว่า เคยซื้อมาแล้วแบบเราไม่ได้กินประมาณแบบวันหนึ่งสองวันอย่างเงี้ยใบมันก็จะเหี่ยวไง ก็เลยไป search ดูแต่ว่าถ้าใครรู้รู้แล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้โมบอกสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะ ก็เด็ดใบแล้วก็แช่น้ำแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็น มันก็มันก็จะอยู่ได้นานขึ้นประมาณหนึ่ง ก็ยังดีกว่า นี่รู้สึกแบบไม่โล่งไม่ส่วงอะทุกคนก็เลย ลองตำส้มตำซิอะไรเงี้ย อืม หอม ดูนกผ่าน ดูนกไปด้วย กับพี่หมู กุ้งวันนี้ โมอยากกินหัวมันด้วย ทุกคน แซ่บๆจ้ะ อืม อร่อย อืม ตำขนมจีน ตำปลาหมึกมันเข้ากับ ใบแมงลักทุกคน แซ่บหอม แต่เสียที่มันเก็บได้ประมาณวันสองวัน ทุกคน ถ้าซื้อมาแล้วแช่ตู้เย็นไว้ ต้องใช้วิธี เด็ดใบแล้วก็แช่น้ำ มันจะอยู่ต่อได้อีกประมาณ สามสี่ วันอะไรประมาณนี้แหละ แซ่บ ซ่วงร่วง กินกับต้นหอม ใครไม่เคยกินส้มตำกับต้นหอมลองดูนะ อร่อย อืม ครับ อืม กุ้งสด ทำความสะอาดเรียบร้อยจ้ะ ตัวใหญ่มากจริง ตัวใหญ่กว่า คลิปที่โมทำกุ้งแช่น้ำปลา อืม วันนี้เป็นไงไม่รู้ทุกคน หัวตื้อๆ เป็นเหมือนจะไม่สบายอ่ะ อืม เดี๋ยวไปละ ไปกินคนเดียว ดูหนัง อืม แซ่บ บ๊ายบาย